คุณผู้ชมคะนอกเหนือจากปัญหาการจราจรที่เป็นปัญหาหลักๆที่ชาวกรุงเทพมหานครค่อนข้างให้ความสนใจแล้วก็อยากจะให้ผู้นำเนี่ยเขาเข้ามาแก้ปัญหานี้โดยเร็วแล้วนะคะก็ยังมีอีกหลากหลายปัญหาทีเดียวที่อยากจะให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่เนี่ยเข้ามาช่วยกันแก้ไขด้วยนะคะแต่ว่าจะมีเรื่องอะไรเดี๋ยวมาพบกันได้ในช่วงปากท้องร้องป่าวกันเลยค่ะ อยู่กับเราแล้วค่ะสองสาวจากโต๊ะข่าวเศรษฐกิจนะคะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ะ
ค่ะทั้งสองท่านเนี่ยก็เป็นนักข่าวสายเศรษฐกิจอยู่แล้วก็มาพบกันเป็นประจำทุกวันแล้วก็ได้ไปพูดคุยกับชาวบ้านกันถึงเรื่องราวของปัญหาปากท้องกันเป็นประจำอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง
อือฮึ
เป็นไงคะนอกเหนือจากปัญหารถติดที่เราทราบกันอยู่แล้วแหละทุกคนอยากให้ช่วยกันแก้ปัญหามันมีปัญหาอื่นอีกไหมคะที่เขาอยากจะให้เร่งแก้มีอะไรบ้างคะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือชีวิตและความปลอดภัยของตัวเราเองนะคะคุณปุ้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วนะคะดิฉันก็ลงสำรวจพื้นที่บริเวณบางนาประเวศแล้วก็เขตอ่อนนุชค่ะซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะตอบว่า
ค่ะ
ในเรื่องของความชีวิตและทรัพย์สินและความเป็นอยู่เนี่ยสำคัญที่สุดค่ะ
เพราะว่าความปลอดภัยทุกวันนี้แม้ว่าในพื้นที่ของใจกลางเมืองเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยอยู่แต่ว่ากรุงเทพมหานครก็ยังมีพื้นที่ที่เป็นซอกเป็นหลืบอยู่เยอะเหมือนกัน
อืม อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นประชาชนก็ยังค่อนข้างให้ความสนใจเรื่องนี้ว่ามันยังไม่ปลอดภัยกับชีวิตของเขา
พูดถึงเรื่องความปลอดภัยล่าสุดนี่คือมันไม่ใช่แค่เฉพาะหลายๆคนนะคะผู้หญิงก็น่ากลัวแล้วก็ปัจจุบันนี้ผู้ชายหลายๆคนก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่ผู้หญิงเท่านั้นเหรอคะ
ใช
ใช่
ผู้ชา
่
เดี๋ยวนี้ผู้ชาย
ยก็โดนประทุษร้ายเหมือนกัน
อ่า
ใช่เรื่องทรัพย์ทรัพย์สินก็ดีอะไรก็ดีทำร้ายร่างกายหรือว่าจะเป็นเรื่องของในแต่ละชุมชนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องยาเสพติดหรือเรื่องอะไรหลายๆอย่างเข้ามาอีกด้วยเนาะอืม
มีที่ไหนบ้าง เยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงความคิดเห็นของประชาชนในละแวกเขตบางนากันค่ะ
ค่ะ
อยากให้ผู้ว่าดูเรื่องขยะตามซอกตามซอยมันเยอะ แล้วก็ความสะอาดด้วยแล้วก็เน้นเรื่องน้ำท่วมเนี่ย ปากซอยน้ำเวลาฝนตกท่วมเลย
มันลำบากกับเรายังไงบ้างคะในเรื่องขยะในเรื่องของน้ำท่วมเนี่ย
ไม่น้ำท่วมมันถึงเวลารถขับไปมันตายอ่ะ ขยะก็เหม็นโอ้ยดูแล้วตามซอยที่ผมอยู่อ่ะ ขยะเหม็นให้พวกเขตมาช่วยดูหน่อย บอกผู้ว่าให้บอกเขตช่วยดูแล้ว ใช่ไหม
อย่างที่ผ่านมาเคยดูไหมคะที่ว่าบางทีบางคนหาเสียงแล้วเนี่ยพอเวลามาได้ตำแหน่งจริงเนี่ยเขาจะทำได้อย่างที่พูดหรือไม่ได้อย่างที่พูดยังไงบ้าง
นี่บางคนมาบอกขยะหน้าบ้านไม่มีเงี้ย เวลาได้พวกก็เงียบไป
หายไปเลย
อย่างพวกสอขออะไรหายหมดเวลาหาเสียงก็มา แล้วปุ๊บก็ไม่มาหรอกมันเป็นอย่างเงี้ย
อย่างค้าขายอยู่ทางริมฟุตบาทนี่มีปัญหาอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ก็มีปัญหาก็ไม่อยากจะให้เสียค่าปรับก็อยากจะให้ลดหน่อย
เป็นยังไงบ้างคะช่วงที่ผ่านมาเราไปเผลอเลออะไรยังไงถึงโดนปรับอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ได้ทำตามเขาครับก็คือว่าต้องมีกฎระเบียบใส่เอี้ยมใส่หมวก ผ้าปิดจมูกอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็คือว่าเวลาจะเสียค่าปรับแต่ละทีนี่แพงไหมคะยังไงบ้าง
ก็ว่าโดนไป1,000เสียค่าปรับไป1,000ก็หมดแล้วหา2 วัน
ต้อง2-3 วันนู่นกว่าจะได้เงินขนาดนี้เนาะ
2 วัน ครับผม
โอเคมีอะไรจะฝากบอกผู้ว่าด้วยไหมคะ
ก็ให้ทำงานอย่างที่ ให้สัญญากับ พี่น้องชาวกรุงเทพก็แล้วกัน อย่างคนอาศัยอยู่ในกรุงเทพนี่ก็ต้อง อะไรก็ หาเช้ากินค่ำอยากให้ อะไรเพราะว่ามีความจริงใจ
มีอะไรที่อยากจะฝากถึงผู้ว่ากทมด้วยบ้างไหม
ผมก็อยากจะฝากให้ ผู้ว่ากทมคนใหม่นะคนเก่าเนี่ยแหละแต่ว่า ดูแลน้ำท่วมไอ้เวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ย ถนน น้ำมันท่วมริมถนนนะ ก็อยากให้เขามาแก้ไขท่อมันตัน เนี่ยแถวเขตบางนาเนี่ยตลอดเลยเนี่ยสายเนี่ย ท่วมหมดเลย
ท่วมยาวไปหมดเลย
ครับเวลาฝนตก ช่วงเวลาฝนตกนั้นหน้าฝน จะ มันจะท่วมเต็มไปหมดเลย
อย่างนี้มันมีผลกระทบต่ออาชีพต่อการหารายได้ของเราด้วยไหม
มันก็กระทบนะ มันก็กระทบมากเลยอ่ะเพราะผมมาขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะ มันก็น้ำมันท่วมแล้วมันก็ขับไม่ได้ ถนนมันลื่น
ท้ายนี้อยากให้ฝากถึงทางผู้ว่าเลยค่ะสำหรับคนใหม่หรือว่าคนเก่าที่ได้รับตำแหน่งกลับมาล่าสุดเนี่ยจะฝากบอกกับเขายังไงบ้าง
ก็ผม ก็ ฝากอยากให้มาดูแลหน่อยแถวเขตบางนาเนี่ยนะเพราะมันมีปัญหาน้ำท่วมประจำตลอดทุกปีเลยช่วงนี้ ก็ขอให้มาช่วยดูแลหน่อย
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม
ฟังแล้วอินมาก <laughs> มีความรู้สึกว่าเราเองก็เผชิญปัญหาอยู่อย่างคุณพี่คนสุดท้ายเนี่ยก็เผชิญกับปัญหาน้ำท่วมฝนตกลงมานิดหน่อยน้ำก็เอ่อขังขึ้นมาแล้ว
คือต้องบอกว่าปัญหาหลักๆของคนกรุงเทพเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นเรื่องของขยะมลพิษอากาศเป็นพิษหรือว่าเรื่องหลายๆอย่างแล้วก็รวมไปถึงเรื่องการจราจรแต่ว่าต้องบอกกันเลยว่าที่ผ่านมานะคะในการประชุมของรัฐสภานะคะในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเขาบอกว่ากทมเนี่ยค่ะกำลังประสบปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนพื้นที่สีเขียวนะคะแล้วเขาก็บอกว่าคนกรุงเทพส่วนใหญ่เนี่ยในแต่ละพื้นที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขตชั้นในชั้นนอกเนี่ยเขาเสียภาษีเท่ากันนะคะคุณแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็มองว่ามันมีเรื่องของความเหลื่อมล้ำ อย่างเนี่ยอย่างเมื่อสักครู่นะคะอย่างคุณประชาชนคนแรกเนี่ยค่ะที่บอกว่ามีปัญหาโอ้ยบ่นเรื่องขยะเขาก็บอกเหมือนกันตรงกันเลยกับการที่ว่าเขามีเสียงเรียกร้องมาว่า ทางเขตลาดกระบังเนี่ยเป็นเขตพื้นที่ที่ถูกปล่อยละเลยมากที่สุดแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของที่ว่าขยะมูลฝอยเยอะแล้วก็ในเขตบางนาเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันอย่างเรื่องของน้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะถ้าไปดูสังเกตเนี่ยก็มีข่าวหลายๆช่องนำเสนอไปเหมือนกันนะคะว่าไอ้ท่อระบายน้ำเอ่ยแผงกั้นที่เป็นเหล็กเนี่ยค่ะมีดินไปอุดตันมีขยะมูลฝอยต่างๆเนี่ยต้องเอาเหล็กเอาอะไรมากระทุ้งกันเต็มที่
คืออย่างใช่อย่างที่เราเห็นเมื่อช่วงปี 54 ที่มีน้ำท่วมใหญ่เนี่ยก็จะเห็นความพยายามของเขาในการที่จะปกป้องกรุงเทพชั้นกลางชั้นในเขาไว้เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คุณทอยบอกว่ามันเป็นความเหลื่อมล้ำขึ้นมานะคะว่าการปกป้องพื้นที่หนึ่งแล้วก็ปล่อยปละละเลยในอีกพื้นที่รอบด้าน
เรามีข้อมูลด้วยนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าขยะมูลฝอยในชุมชนนะคะของปีที่ผ่านมาปี 2555 เนี่ยค่ะมีปริมาณมากถึง 16 ล้านตันนะคะหรือว่าคิดเป็น 43,000 ตันต่อวันตกแล้วเนี่ยเป็นขยะในเขตพื้นที่เยอะมากแล้วก็เป็นเขตในเขตของขยะที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครเนี่ยถึง22%แล้วเกือบทั้งหมดนะคะถูกนำไปจำกัดไปกำจัดอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการเนี่ยเพียงแค่ 5,800,000 ตันเท่านั้น ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะ
มากมายขนาดนี้ไม่อยากจะคิดถึงเรื่องกลิ่นเลยนะคะ
ปัญหาที่ตามมาเนี่ยมันมีเรื่องของสภาวะสิ่งแวดล้อมมากมายเลยทีเดียว ฟังถึงในส่วนของที่ฉันไปแล้วต้องมาถามถึงคุณเฟยบ้างว่าเป็นยังไงบ้าง
ในส่วนของดิฉันนะคะก็ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจ ส่วนใหญ่แล้วก็จะให้ความสนใจแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงความคิดเห็นของประชาชนกันค่ะ แรกที่อยากจะให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเร่งทำอย่างเร่งด่วนนะคะ
ก็เป็นเรื่องของระบบระบายน้ำอะค่ะ สิ่งอุดตันในท่อระบายน้ำอะค่ะอยากให้ช่วยเร่งแก้ปัญหาเรื่องนี้ค่ะ
ตรงนี้เราได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะ
คือมันก็จะมีน้ำท่วมขังในซอยเวลาฝนตกหนักๆใช่ประมาณนั้นนะคะ ก็เป็นหลายปีแล้วนะคะ ถ้ายังไม่แก้ไขปัญหามันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งที่มีฝนตกอะค่ะ
ผมว่าเรื่องอันดับแรกเลยคือเรื่องสิ่งแวดล้อม ให้มีสวนสาธารณะเยอะๆมีปอดกรุงเทพเยอะๆเรื่องที่สองก็คือเรื่องการจราจรก็คือว่า พื้นผิวถนนการซ่อมแซมอะไรเงี้ย คือให้ทำให้ดูเรียบร้อยให้ดูดีแบบ หยุดคอร์รัปชันน่ะ เพราะ <laughs> พื้นถนนส่วนมากก็เกิดจากว่า ทำไม่ดีแล้วก็เกิดจากว่าประหยัด
เกิดจากการต่อการดำเนินชีวิตของเราไหมคะในกรุงเทพ
ก็มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย ความปลอดภัยที่ผู้ใช้ถนนควรจะได้รับจากการที่เราเสียภาษีไป
ขอเรื่องความปลอดภัยก่อนแล้วกันค่ะ เพราะว่า รู้สึกตอนนี้ไม่ค่อยปลอดภัยในการใช้ชีวิตอะค่ะ ทั้งตอนเย็นตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีโจรผู้ร้ายอะไรอย่างเงี้ยอยู่อะค่ะ ก็อยากให้ดำเนินการตรงนี้ก่อนค่ะ
ตรงไหนที่พี่คิดว่ามันเป็นจุดอ่อนนะคะของความอันตรายค่ะ
ในซอยอะไรที่แบบมันมืดๆอยู่อะค่ะ ยังไม่ไฟอะไรอย่างเงี้ยยังไม่สว่างพออะค่ะ เรื่องการเดินทางใช่ไหมคะ ก็บางทีคนขับรถอะค่ะขับรถเร็วอะไรพวกนี้ค่ะ ใช่มันก็เสี่ยงเหมือนกัน อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ หรือไม่ก็ เด็กตีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ดูตามทีวีก็มีส่วนเหมือนกันค่ะ คนที่เดินทางไปด้วยอาจจะได้รับอุบัติเหตุค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ทางประชาชนนะคะเรียกร้องอยากจะให้ผู้ว่าราชการคนใหม่
หน้าเก่า
หน้าเก่า
<laughs> ช่วยแก้ไขต่อไป เพราะว่าอาจจะมีการแก้ไขกันมาบ้างแล้วแหละที่ผ่านมานะคะ อย่างพยายามที่จะติดกล้อง CCTV ก็เดินหน้าติดต่อไป ติดสิ่งที่ไม่ใช่ดัมมี่ต่อไป เพื่อให้ในบริเวณที่เป็นซอยเปลี่ยวใช่ต้องใช้ได้จริง แล้วก็จะได้ให้พื้นที่ที่เป็นซอยเปลี่ยวที่มันอันตรายเนี่ยให้มันหายไปจากกรุงเทพมหานครของเราซะเพราะว่าอีกไม่กี่ปีเนี่ยจะกลายเป็นประชาคมอาเซียน เราในฐานะที่อยากจะให้เป็นเมืองหลวงของอาเซียน มันต้องเร่งพัฒนาหลายหลายอย่างหลายอย่าง
ต้องเตรียมพร้อมนะ
ถามสองท่านนิดหนึ่งฟังเสียงของคนอื่นไปมากแล้วทั้งสองท่านเจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะอยู่กรุงเทพเนี่ย
ขอดิฉันยกมือก่อนนะคะเพราะว่าดิฉันไม่ใช่เป็นผู้ขับรถยนต์ก็ต้องใช้รถโดยสารสาธารณะไม่ว่าจะเป็น BTS MRT หรือว่ารถแท็กซี่ต้องบอกเลยค่ะว่าในฐานะตัวแทนของประชาชน เวลาที่ชั่วโมงเร่งด่วนฝนตกรถติดเนี่ยเรียกใช้บริการแท็กซี่ยากมาก
อยากจะเน้นต่อท้ายไปเหมือนกันว่ามาก
แล้วก็แท็กซี่บางคนเขาเลือกที่จะรับคนด้วยนะต่างชาติไหมคนไทยไหมทำไมต้องนะ
นี่ยังเป็นปัญหาที่ปัญหาโลกแตกเหมือนกันนะ พยายามที่จะแก้ไขหรือว่าออกมาตรการมาหลายครั้งแล้วเหมือนกันว่าอยากจะให้แก้ไขเหลือเกิน ถ้าหากว่าแท็กซี่คันไหนไม่รับเนี่ยอยากจะให้จดทะเบียน เคยทำเหมือนกัน เคยส่งไปในแอปพลิเคชันที่เขาบอกว่าให้ report แท็กซี่เหมือนกัน แต่
ได้ผลไหมคะ
ก็หายไปกับสายน้ำสายลมแสงแดดก็ยังไม่มีผลอะไรนะคะ ก็อยากจะให้ช่วยแก้เรื่องนี้เป็นจริงเป็นจังเหมือนกันเป็นอีกหนึ่งเสียงประชาชน
สำหรับคนขับรถล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ปัญหาที่ประสบบ่อยๆเลยนะคะคือรถติดกะเวลามาทำงานผิด
<laughs> คุณปุ้ย
นี่เป็นปัญหา
มีปัญหาด้วยไหม
แต่ว่าดิฉันโชคดีที่ดิฉันเข้างานตอนตี 4:30
รถว่าง
ออกงานตอน 4-5 โมงเย็นรถยังว่างอยู่ พอดีโชคดีมากใช่โชคดีมาก แต่ว่าก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของพื้นถนนด้วยมั้ง พื้นถนนที่อาจจะไม่ค่อยเรียบมั้งบางทีต้องขับรถซิกแซกซิกแซกอย่างนี้ก็อาจจะไปเบียดคนอื่นนิดนึงเพราะว่าถนนข้างหน้าเรามันเนี่ยมันก็เป็นหลุมเป็นบ่อหรือว่าเป็นหลังเต่าที่แบบ
อืม อุ๊ย พอคุณพูดแบบนี้ปุ๊บดิฉันนึกออกนะคะว่าถนนประเทศบ้านเราเนี่ยแหมทำไมมันจะต้องซ่อมบ่อยกันเหลือเกิน
ค่ะ ซ่อมบ่อยแล้วซ่อมแล้วเราไม่ได้ดีขึ้นไงซ่อมแล้วมันก็พังขึ้นไปอีก
เออ เดี๋ยว ซ่อมเดี๋ยวทุบเดี๋ยวขุดอุโมงค์ต่อเนาะ
ซ่อมอีก
แบบนี้หรือว่าแบบนี้ที่อารมณ์แบบว่าน้ำมันเจาะหรือเปล่าตอนที่เกิดช่วงน้ำท่วมอะไรอย่างนี้แล้วก็ดินข้าง้ใต้มันทรุดก็เป็นหลุมลงไปก็อาจจะช่วยเร่งซ่อมแซมกันนิดนึงเนาะ
ก็อาจเป็นได
ก็พอพูดถึงเรื่องปัญหาการจราจรเขาบอกว่าล่าสุดนะคะทาง
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะก็บอกว่าจะมีการเตรียมพร้อมที่จะหารือนะคะกับทางผู้ว่าราชการกรุงเทพที่จะเข้ามารับตำแหน่งด้วย
ค่ะ
แล้วก็จะบอกว่าในเรื่องของการแก้ไขปัญหาจราจรนะคะจะให้ดูแลในส่วนของคมนาคมอย่างเดียวหรือว่าทางกทมอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ได้ก็ต้องมีการทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการดูแลในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาย
ไม่ได้ค่ะ
ของหาบเล่แผงลอยทางเท้าเนี่ยค่ะที่ว่ากินพื้นที่การจราจรเนี่ยไปถึง1เลนก็มีผลในเรื่องของการจราจรทำให้รถติดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมารอดูกันในอนาคตนะคะว่าจะมีการแก้ปัญหาอย่างไรที่ดึงเอาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยที่มาจากคนละพรรคการเมืองกับทาง
ค่ะ รัฐบาล
รัฐบาล
นี่ก็เป็นเสียงสะท้อนจากเราสาวๆ3คนรวมถึงพี่ๆที่ได้ให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะว่า
ใช่
ในกรุงเทพเนี่ยยังมีอีกหลายปัญหานอกเหนือจากปัญหาจราจรที่
ใช่ค่ะ
จำเป็นจะต้องเร่งแก้ไขอีก4ปีข้างหน้าหรือว่าหลังจาก4ปีข้างหน้าไปเรื่อยๆนี่แหละก็ต้องช่วยกันพัฒนาต่อไปเรื่อยๆให้อาเซียนให้กรุงเทพของเราได้กลายเป็นเมืองหลวงของอาเซียนจริงๆนะคะส่วนวันนี้หมดเวลาของรายการ Biz Connect แล้วนะคะแต่ว่าก็ยังมาชมรายการย้อนหลังได้นะคะมาฟังได้ว่าเสียงประชาชนเนี่ยเขายังอยากจะให้ช่วยแก้ไขปัญหาอะไรอีกนะคะที่ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอนี้เลยส่วนเรา3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ